สวัสดีครับ ผมนายปริญญาจันทโยม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม บ้านคุ้งยางตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ที่ตั้งของตำบลบ้านสวนนะครับของบ้านคุ้งยางของเรานะครับหมู่ที่สามก็จะอยู่ในเขตของเทศบาล ตำบลบ้านสวนนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ใน เขตขององค์การปกครอง ส่วนท้องถิ่นบ้านสวนนะครับหรือว่าอบต.บ้านสวนนะครับรูปแบบวิถีชีวิตชุมชนของตำบลบ้านสวนของเราครับของหมู่ที่สามนะครับ ก็จะมี แบ่งได้เป็น สองสาม อย่างนะครับก็คือ อ่าหนึ่ง ก็จะมีการเป็นเกษตรกรนะครับ ทำไร่ทำนานะฮะ แล้วก็รองก็จะมีก็จะมี ชาวบ้าน เป็นแม่บ้านหรือเป็นพ่อบ้านนะครับค้าขาย สามก็จะมีเป็นข้าราชการนะครับ รูปแบบ อื่นๆนะครับก็จะมี สิ่งที่นำเสนอของดีของหมูสามบ้านคุ้งยางของเรานะครับ ก็จะมีดอกไม้จันทร์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มสัมมาชีพ ที่มารวมกันการรวมตัวของชาวบ้าน ในยามว่างนะครับมาทำกิจกรรมแล้วก็ ทำดอกไม้จันทร์เพื่อให้เป็นรายได้เสริมนะครับ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะฮะ แล้วก็หมูสามบางคงยางเราก็ยังจะมีน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มประชารัฐนะซึ่งได้ งบประมาณมาจากทางพัฒนานะครับทางกทบนะครับแล้วก็จะมีกองยาว ของคณะทองหลอมศรีวิไลนะครับ ซึ่งเป็นกองยาวที่ สืบทอด ต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ก็จะ มีงานอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีของในวัดหรือว่ามีงานบวช ก็ สามารถใช้ติดต่อกองยาวของทองหลอมศรีวิไลไปได้นะครับหลังจากนั้นเราจะมีปราชญ์ชาวบ้านนะฮะที่ เป็นตีมิตรนะครับเป็นการตีมิตรซึ่งเป็นการประยุกต์การตีมิตรรุ่นใหม่นะฮะจะไม่ใช่แบบโบราณ เอาโบราณมาพัฒนาเพื่อที่จะปรับ ความละเอียดความคงทนให้กับมิตรนะครับเป็นใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาเสริมนะครับมาประยุกต์
ก็ผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนาะผมผมได้ได้เข้าอบรม จากกรมพัฒนา พัฒนาชุมชนของอำเภอเมือง ผมไปอบรมมาเสร็จแล้วผมก็พอดีได้งบประมาณมาทำดอกไม้จันทร์ ทำดอกไม้จันทร์ทำมาประมาณ สามปีร่วมสี่ปีแล้วครับ ก็พูดถึงเรื่อง รายได้จากการ แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยดีเนาะแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะการตลาดยังไม่ไม่แน่นอนพอเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆปีที่สองปีที่สามดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่าผมในนาม เป็นกรรมการของทางวัดด้วยก็เลย ทำให้การพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเมื่อปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้รับงบประมาณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยงบมาต่อยอดการทำดอกไม้จันทร์ พอดีได้งบมาต่อยอดมาผมก็มาพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆทำเป็น ดัดแปลงเป็นดอกกุหลาบรูปมีสีสันแบบหลายๆแบบครับมีแบบให้เลือกหลายๆแบบก็เห็นดีอย่างได้ชัดเลยครับ
ครับแล้วลำดับต่อมาครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกหมู่บ้านนะครับ ให้มาน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อมาดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านในชุมชนของเราและชีวิตอย่างยั่งยืนสืบต่อไปครับ
บ้านคุ้งยางหมู่บ้านรุ่งอรุณแห่งความสุขอย่างยั่งยืน